สาวสังคมทายาทเศรษฐีนะคะที่ใช้ชีวิตที่นิวยอร์กนะคะแอนนาเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนลูกคนรวยทั่วไปเลยค่ะกินดีอยู่ดีนอนโรงแรมหรูนั่งเครื่องบินส่วนตัวนะคะมี connection กับเซเลบตั้งมากมายค่ะและใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ต่อเดือนค่ะโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเงินที่แอนนาใช้จ่ายออกมาอวดไลฟ์สไตล์หรูๆนั้นไม่ใช่เงินของเธอค่ะแต่เป็นเงินที่เธอหลอกให้คนอื่นจ่ายด้วยการใช้ตัวตนปลอมๆที่เธอสร้างขึ้นมานั่นเอง แอนนา โซโรคิน เกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ประเทศรัสเซียค่ะ ตัวแอนนานั้นเป็นลูกครึ่งรัสเซียเยอรมันค่ะ เธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางนะคะ พ่อของเธอเป็นคนขับรถบรรทุกค่ะ ส่วนแม่ของเธอก็เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ดูเหมือนว่าแอนนาจะชื่นชอบด้านศิลปะของสวยๆงามๆเป็นพิเศษนะคะ พอเรียนจบเนี่ยเธอก็ได้ไปฝึกงานต่อที่นิตยสาร People ค่ะ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ และเริ่มเปลี่ยนชื่อตัวเองจากแอนนา โซโรคิน เป็นแอนนา เดลวี ซึ่งตัวแอนนานะคะก็ให้เหตุผลว่าเดลวีเนี่ยไม่ได้ตั้งขึ้นมาเองค่ะ แต่เป็นนามสกุลของแม่ค่ะ แต่ก็มาโป๊ะตอนที่แอนนาเนี่ยก่อคดี พ่อแม่ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่รู้จักนามสกุลเดลวีนะคะ และได้ตัดขาดกับแอนนาไปนานแล้วค่ะ การทำงานนิตยสารที่ฝรั่งเศสนะคะ แอนนาก็ได้เดินทางไปงาน fashion week ที่นิวยอร์กอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็น่าจะถูกจริตกับตัวเอง พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แอนนาก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กค่ะ พร้อมกับตัวตนใหม่นะคะ จากแอนนา โซโรคิน สาวชนชั้นแรงงานนะคะ กลายเป็นแอนนา เดลวีทายาทเศรษฐีเยอรมันค่ะ ที่มี passion เรื่องการทำธุรกิจนะคะ เพื่อนๆฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเพ้อเจ้อหรือเปล่านะคะ แต่ต้องบอกงี้นะคะว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็มีคนหลงเชื่อแอนนาจริงๆ มีสื่อรายงานว่าตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เขาเจอแอนนาในงานสังคมตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานของนักธุรกิจใหญ่ งานของปาร์ตี้เซเลบนะคะ ก็คือแอนนาเนี่ยก็จะมี connection หมดนะคะ แล้วเธอก็มีพฤติกรรมที่แสดงออกชัดเจนเลยว่าเธอรวยนะคะ เช่นให้ทิปพนักงานเป็นเงินสดจำนวนมากต่อหน้าคนอื่นค่ะ แล้วเวลาแอนนาเนี่ยแต่งตัวไปออกงานนะคะ เธอก็จะใช้ของแบรนด์เนมทั้งหมดเลย ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ ก็คิดว่าเธอเนี่ยคงเป็นทายาทเศรษฐีจริงๆ เวลาเข้างานสังคมนะคะ เธอก็พยายามที่จะ present ตัวเองหนักมากค่ะ ก็เข้าหาแต่คนดังๆนะคะเพื่อสร้าง connection ค่ะ เอลดีนะคะดีเจคนหนึ่งที่เจอกับแอนนาโดยบังเอิญในงานปาร์ตี้ที่เมืองแฮมป์ตันนะคะ ก็ได้เล่าว่าทอมมี่ที่ทำอาชีพผู้อำนวยการฝ่ายตลาดเนี่ยแนะนำแอนนาให้เธอรู้จักค่ะ เขารู้มาว่าแอนนาเนี่ยเป็นทายาทคนรวยนะคะกำลังหาที่นอนอยู่ก็เลยอยากฝากให้มานอนที่ห้องเอล ตอนเจอครั้งแรกนะคะ เอลก็มองว่าเธอนั้นไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะคะ ไม่พูดไม่จาจนมีคนชมชุดเธอว่าสวยนะคะ แอนนาก็รีบตอบทันทีเลยค่ะว่าชุดนี้เป็นของแบรนด์ Balenciaga นะคะ สุดท้ายเอลเนี่ยก็ไม่ได้ให้แอนนาเนี่ยพักด้วย ซึ่งเธอก็เล่าว่าเธอตกใจมากนะคะ เพราะวันต่อมาเนี่ยเห็นแอนนานอนอยู่ในรถก็เลยงงว่าเฮ้ยเธอเป็นคนรวยไม่ใช่หรอทำไมเธอถึงไม่ไปหาที่พักดีๆนอนนะคะ แล้วด้วยความที่เอลเนี่ยเป็นดีเจเนาะก็จะได้ไปงานสังคมแล้วก็ทักทายกับคนดังอยู่บ่อยๆ เธอก็เล่าว่าแอนนาเนี่ยก็จะโผล่มาในงานนะคะ พอช่างภาพมาเนี่ยเธอก็จะมายืนข้างๆค่ะ เหมือนตั้งใจให้รูปเนี่ยออกมาคู่กันวีรกรรมของแอนนาที่ทำกับเอลยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเอลเนี่ยจะสงสัยในตัวแอนนาหลายอย่างนะคะ แต่สุดท้าย เธอก็ใจอ่อนยอมไปกินข้าวด้วยค่ะ เพราะคิดว่าเธอมาอยู่นิวยอร์กเนี่ยคงไม่มีเพื่อนนะคะ แต่แอนนาเนี่ยก็ทำไว้แสบมากค่ะ คือเธอเนี่ยเนียนบอกว่าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้นะคะ แล้วบอกให้เอลเนี่ยออกไปก่อน เอลยังบอกอีกว่าแอนนาเนี่ยพยายามที่จะอวดไลฟ์สไตล์ค่ะ เธอบอกว่าเธอจะเช่าอพาร์ตเมนต์บนดาดฟ้าที่มี หก ห้องนอนในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะคะ ไม่เพียงแต่เท่านั้นค่ะ เหมือนแอนนาเนี่ยจะไปสืบประวัติของเอลนะคะ รู้ว่าแฟนเก่าของเอลเนี่ยมีเงินค่ะ มีครั้งหนึ่งนะคะ เธอออกไปกินแชมเปญแต่ไม่มีเงินจ่ายค่ะ ก็เลยโทรไปหาเอลนะคะ ทำเป็นร้องไห้ว่าบัตรเครดิตเนี่ยใช้งานไม่ได้นะ แถมโทรหาพ่อเนี่ยก็ไม่รับสายอีกติดต่อไม่ได้อีกนะคะ แต่เอลก็ไม่ได้หลงกลค่ะ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินจ่ายให้นะ พอเธอได้ยินแบบนั้นเนี่ย เธอก็เลยถามกลับว่า อ้าว แล้วแฟนเธอล่ะ ซึ่งสุดท้ายนะคะ เอลเนี่ยก็ได้ปฏิเสธที่จะให้ยืมเงินไปนะ พอแอนนาได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โห จากเสียงที่ร้องไห้นะคะ จู่ๆก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ กลายเป็นเสียงที่เฉยๆ นิ่งไป